สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Fai khui Fung นะคะสำหรับในช่วงนี้ของเราจะเป็นช่วงของการเรียนรู้ Canva นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะนำเรื่องอะไรมาฝากกันนะคะ ลองไปติดตามชมกันดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้านะคะในการสร้างงานแบบนำเสนอนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะลองเลือกงานแบบนำเสนอมาดูเทคนิคนะคะ วิธีการนะคะ มาที่ตรงนี้เลยค่ะ ข้างหน้าเราของเขาจะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกอยู่แล้วนะคะ ว่าเราต้องการงานแบบไหน อันนี้คลิกงานนำเสนอนะคะ ก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ อย่างที่เห็น เดี๋ยวนี้ลองแบบแบบนี้ก่อนละกันค่ะ งานนำเสนอแบบเกมนะคะ เขามีหลายหมวดหมู่มากนะคะ ต่อให้เป็นงานนำเสนอก็ยังมีอีกหลายงานนำเสนอเลยที่อยู่ในนั้น โอเคค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าเทมเพลตเยอะมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้หน้าตาของเขาก็จะเปลี่ยนไปสักเล็กน้อยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีแถบข้างล่างด้วยนะ เอาละค่ะถ้าเลือกพวกนี้แน่นอนว่าเสียเงินนะคะ ต้องบอกเลยเราสายฟรีค่ะ วันนี้น้องไดโนเสาร์นะคะ ถ้าเราคลิกมาเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเขาจะถามเราว่าเราจะใช้หน้าไหนบ้างนะคะ หรือชอบแบบไหนบ้างนะคะ ก็จริงๆคือเราสามารถเลือกเอาแค่หน้าไหนหน้าหนึ่งมาได้นะคะ อย่างเช่นเลือกหน้านี้ นี่นะคะ เขาก็จะโผล่ขึ้นมาแล้ว สวยๆ น่ารักน่ารักเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยของเขาสวยทั้งอันเลยอะ เราใช้ทั้งหมดเลยได้ไหมอะ ก็คลิกที่คำว่าใช้หน้านะคะ ใช้สิบหน้าทั้งหมดนะคะ ก็คือตรงนี้เนาะ ถ้าคลิกทั้งหมดนี้นะคะ เขาจะโผล่ให้เราขึ้นมาเลยค่ะ สิบหน้าตรงนี้นะคะ จะเห็นแถบด้านล่างตรงนี้เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะ ครบทุกหน้าเลยนะคะ และในตรงนี้ค่ะ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะคะ ก็จะคล้ายๆเหมือนกับที่เราทำเอ่อ PowerPoint เลยค่ะทีนี้ก็จะมีตรงนี้ค่ะ จะเห็นว่าบริเวณนี้จะมีจุดสามจุดนะคะ ก็ถ้าคลิกเข้าไปเนี่ย ก็จะมีการ action นะคะ หรือการเกี่ยวกับการตกแต่งหน้า หรือว่าการเพิ่มหน้าขยายหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีเพิ่มหน้า การทำสำเนานะคะ ทั้งหน้า การทำสำเนาหมายถึง duplicate นะคะ คือทำซ้ำใหม่ทั้งหมดเลย ทุกอย่างที่เราทำมาก่อนหน้านี้ทำใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือลบหน้านี้ไปเลยนะคะ ตรงนี้คือซ่อน อันนี้จะเพิ่มช่วงนะคะในการเปลี่ยนภาพนะคะ และอันนี้ก็หมายเหตุนะคะ เราจะใส่คอมเมนต์ข้อความลงไป เพื่อจะเป็นการทำงานร่วมกับผู้อื่นเนาะ เรามาลองดูเพิ่มช่วงนะคะ เพิ่มช่วงนี้คือก็เหมือนที่เราทำ เอ่อ transition นะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนหน้าไปอีกหน้าหนึ่ง นี่นะคะ สมมติเอาแบบละลายอะค่ะ ก็เพียงเท่านี้เองค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มนะคะ ใช้ใช้ทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ถ้าเราจะตรงนี้เพราะจะเป็นแค่หน้าหนึ่งหน้าสอง แต่ยังไม่เป็นทั้งหมดนะ ถ้าเราคลิกว่าใช้ระหว่างหน้าทั้งหมดนะคะ ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ หน้าพวกนี้ค่ะ เขาก็จะกลายเป็นแบบละลายออกทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ นี่ ถ้าจะดูก็ลองคลิกที่นำเสนอนะคะ แล้วเขาจะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าจะเล่นอัตโนมัติ เล่นมาตรฐาน เล่นมาตรฐาน หมายความว่าเรากดเปลี่ยนเองอะค่ะ ตั้งค่าอัตโนมัตินะคะ หรือว่ามุมมองของผู้นำเสนอค่ะ ดูข้อความนะคะ และแบบสไลด์ถัดไปของคุณนะคะ แล้วก็นำเสนอแล้วก็บันทึกนะคะ ตรงนี้เราสามารถบันทึกหน้าของเราเองได้ด้วยนะนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูแบบมาตรฐานกันก่อนนะคะ แบบวันนี้เอาแค่มาตรฐานนะ นี่นะคะ แล้วก็กดเลื่อนดูค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ กับวันนี้เป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือในการเพิ่มหน้านะคะ ลบหน้า แล้วก็ duplicate หน้านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ Fai khui Fung ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ในครั้งต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรมาฝาก ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ